มื้อนี้ได้เมนูลาบปลาหมึกครับ ซื้อหมึกกระดองมามาลาบครับมื้อนี้ ลวกเรียบร้อยแล้วเด้อครับ คั้นเกลือคั้นหยังลวกเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เราสิลาบนะครับ ใส่พริกตามความมักเลยครับ คันไผมักเผ็ดจัดจ้านก็ใส่จักหลายหลายนะครับ ขาดบ่ได้ผงนัวครับ ข้าวคั่วจักสองช้อนใหญ่ใหญ่นะครับ เพื่อความหอม มันสิเข้ากันกับปลาหมึกพอดีเลยครับ บีบบักนาวลงครับ แล้วแต่ความมักอีกเด้อครับนี่ ไผมักส้มก็ใส่จักหลายหลายนะครับ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่หลายนะครับ กลิ่นหอมข้าวคั่วกับบักนาวขึ้นมานะครับ น้ำลายแตกเลยครับ เติมน้ำปลาจักหน่อยครับ ตอนสุดท้ายเราก็ใส่ผักลงไปเลยครับ กับข้าวก็แซ่บเด้อครับ กับแกล้มแฮ่งเด็ดเลยครับนี่สูตรนี้ กลิ่นหอมข้าวคั่วกับบักนาว จัดใส่จานนะครับ เด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ลาบหมึกแซ่บแซ่บครับ ลาบหมึกแซ่บแซ่บครับ กินข้าวนำกันเด้อครับ คันมักคลิปนี้ก็กดติดตาม กดแชร์แหน่เด้อครับ ขอบคุณมากครับ